เมียฝรั่ง โลกสวย รวยเครดิต อวดภาพนะสวยแต่ใช้บัตรเครดิตเป็นประจำทำงานปางตายนะฮะใช้เงินอนาคต เนาะแล้วมาทำงานสู้จ่ายทีหลังเพื่อภาพพจน์ หน้าตาตัวเองที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่งไม่อยากให้เขาเหยียบย่ำว่าเจ้าของ ได้ผัวฝรั่งขี้นกพี่น้องขายายจ๋าเอ้ยว่าซันอุ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องส่งมาให้เลยนะทุกคน ยายจ๋าเอ้ยนะคะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอันนี้ประวัติเก่าผ่านพ้นมาแล้วรู้สึกตัวและใช้หนี้หมดและยอมรับความเป็นจริงละว่าวันนี้นะเป็นยังไงเคยเป็นมาหมดละพี่น้องเอ้ยว่าซันเพิ่นว่านะสมัยนู้นแต่งงานมานะมาอยู่ที่นี่ไปเจอเพื่อนไงเข้าสังคมไงแรงเราก็ไม่ถึงไงใช่ไหม เห็นเขาเลิศเขาเลอเขาคุยกันวาสนาเขาก็ดีจริงนะก็มีเป็นบางส่วนแต่พอเราไปคุกคีแล้วปาดปาดปาดนะไอ้ประเภทอวดกันอยู่ภาพนอกข้างในใช้เครดิตเป็นหนี้เล่นแชร์นะคะกันหลายอีหลีเด้พี่มาเล่าสู่กันฟังยายจ๋าเอาเรื่องราวของพี่เลยนะประสบการณ์นี้ผ่านไปแล้ว มาใหม่ๆ5 ปีแรกพี่อยู่ที่นี่มากกว่ายายจ๋านะ27 ปีมาแรกๆผ่านพ้นไปนะไปเจอในสังคมคนอวดไอเราก็ดูด้อยกว่าคนอื่นเขาเลยนะ ในความรู้สึกแรกๆแต่พอไปอยู่เขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วหลิ่วตาตามคำแนะนำของเขานะฮะ อยากสวยกับเขาเข้ากลุ่มกับเขาแรกๆเราก็มองว่าเราไหว สนุกนะคำชมคำโอ้ ซื้อของขวัญให้กับตัวเองจะเหนื่อยงานจะเป็นไรบัตรเครดิตก็มีสมัยนี้มันเป็นเรื่องปกติและธรรมชาตินะในตอนนั้นนะคะ มีให้ใช้ก็ใช้ไปสิผัวเสริมบ้างทำงานเองบ้างอันเนี้ยมันอยู่ข้างหลังใครเขาจะไปรู้ถ้าไม่พูดนะแล้วทำไมจะต้องพูดจำเป็นจะต้องพูดไหมว่าซานเพิ่นว่านะไว้ละเริงคือกันเด้อเล่นก็เล่น เที่ยวก็เที่ยวนะฮะ สนุกสนานส่งเงินบ้านก็เลิศนะฮะลูกอยู่เมืองไทยคนเดียว ส่งให้แม่ก็เป็นเงินนะฮะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ย้อนตรงๆกับความรู้สึกของพี่ตอนนั้นก็คือสนุกมีความสุขเปรียบเทียบขยับเกรดเราขึ้นมาด้วยการกระทำของตัวเองแรกๆนะฮะ ฟีลดี จากที่ไม่เคยใส่เสื้อผ้ายี่ห้อก็ขยับขยายมานะฮะเป็นเวลานานเหมือนกันนะ ในช่วงนั้นสามีก็แปลกสามีก็บอกโอ้เดี๋ยวนี้สวยขึ้นนะ ระวังหน่อยนะเซฟเงินหน่อยนะเล่นแชร์ก็ไม่บอกผัว บัตรเครดิตเราทำงานเองเนาะ ก็จะใส่ผัวบอกว่า เธอมันเรื่องของฉัน เงินฉัน หาเอง ขอเธอเธอก็ให้แค่นั้น อันนี้มันส่วนของฉันอย่ามายุ่งอ่ะผัวเป็นคนที่ดีมากๆอยู่กันจนถึงปัจจุบันนะเขาก็พยายามเตือนเสมอ พอเขาพูดขึ้นเป็นเรื่องกันเนาะก็โอเค จบ จบนะฮะ เขาก็ไม่มาล่ำลี่ล่ำไรเรื่องกินอยากใช้ที่นี่เขาก็เป็นคนรับผิดชอบแล้วก็ถือว่าได้สามีที่โชคดีเกือบพัง เพราะไปติดการพนันในต่างแดนแล้วก็ติดเพื่อนเที่ยว และพูดถึงผัวไอ้เราก็พูดตรงๆเนาะทำงานเองหาเงินเองแหละเขาน่ะไม่มาให้อะไรเราหรอก ในช่วงนั้นเกือบไปแล้วนะ เกือบไปแล้วจริงๆนะคะว้ายถ้าเป็นหนูนะ ถ้าผัวไม่ให้เงินนะ หนูเนี่ยบอกเลยนะหาผัวใหม่ยังสาวยังแซ่จะรอให้แก่ไปหรือไงนะคะในช่วงจังหวะนั้นไอ้เราก็คิดเลยเด้พออยู่กับเขาเข้า แล้วเขาก็ คุยอะนะเงินนี้เขาไม่ได้ทำงาน ผัวเขาให้ แล้วระดับธุรกิจเนาะบุญวาสนาเขาดีจริงๆแล้วก็หลายๆคน แต่สำหรับมุมเรานี่เปิดใจพูดหมดนะ ก็เพียงที่จะต่อยอดเกือบคู่พัง มีช่วงหนึ่งไปติดกิ๊กว่าซันจนเตลิดเตลอทีนี้ในหัวใจนะนึกถึงความดีของเขาก็เลยย้อนกลับมา ผ่านไปหลายปีพี่ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ดื้อที่เกนะหมดเงินไปในเรื่องที่ไร้สาระนะกับการอวดโอ้เนาะไปเมืองไทยนี่บอกเลยนะเครดิตเตรียมเล่นแชร์นะฮะแชร์พอไปเมืองไทยก็มีไปสนุกสนานดื่มเที่ยวเกนะฮะนัดเพื่อนที่อยู่ในสังคมเดียวกันไปเจอกันเลี้ยงเพื่อนหน้าใหญ่ใจโตผ่านมาหมดย้อนถึงวันนี้บอกเลยว่าเสียดายมากกับในตอนนั้นแล้วก็ยังโชคดีบอกเลยว่าโชคดีตรงจุดสุดท้ายที่ยั้งตัวเองไว้ได้ ถอยหลังกลับมาอยู่กับผัวได้นะคะสามีพี่อายุมากกว่าพี่เยอะเนาะเราไม่มีลูกด้วยกัน เขามีลูกของเขาเติบโตไปด้วยกันนะคะเติบโตไปแล้วแยกกันไปแล้วแต่ บ้านก็เป็นบ้านของสามีที่อยู่กันมาตลอดเป็นของเขานะคะถึงแม้เราจะอยู่20กว่าปีพี่ก็ สำนึกเสมอคิดถึงเสมอว่า มันเป็นส่วนที่เขา สร้างมาแต่ก่อน ถ้าเรามีสิทธิ์เราก็เอาตามสิทธิ์ตามส่วนที่เราจะได้ไม่คิดที่จะไปยึดหรือโลภโกงถึงแม้จะอยู่มากกว่า25ปีก็ตามนะคะอันนี้คือจุดปัจจัยที่มาเล่าสู่กันฟังเนาะชีวิตหลงละเลงเคยใช้เครดิตเคยอวดเคยโอ้จนชีวิตเกือบพังบอกเลยว่าถ้ามันเกินแรงของตัวเองบอกเลยทำเราเหนื่อยหวัดดีค่ะรอยายทำวิดีโอแป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งยายทำวิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะ เหนื่อยแรงเราเปล่าๆถ้าดึงตัวกลับทันก่อนครอบครัวจะพังมันเป็นข้อดีนะสาวๆลองพินิจพิจารณาดูทดลองได้หมดแหละคนเราอ่ะมีความผิดพลาด กันได้ทุกๆคนนะคะแต่ข้อหนึ่งพี่เป็นพี่รุ่นใหญ่ที่ฝากถึงทุกๆคนว่าถ้ามันไม่ใช่ตัวตนของเรามันทำเกินแรงนะคะเพื่อที่จะอวดแม้กระทั่งดึงเงินอนาคต เล่นแชร์นี่บอกเลยนะเข้าวงเวียนนี้กว่าจะออกมาได้ยากมากจากซ้ายไปขวาจากสัวไปค้ายพอเงินได้มาเต็มเต็มพวหมดนะเสร็จแล้วสุดท้ายเรามาตามใช้หนี้กว่าจะเคลียร์หนี้เสร็จหยุดเล่นแล้วเคลียร์หนี้เสร็จทั้งหมดนี่บอกเป็นปี2ปีช่วงนั้นจะเหนื่อยมากแต่ทำใจเข้มแข็งเพราะมีผัวเป็นกำลังใจแล้วก็เปิดใจคุยกับเขานะฮะเขาก็ถือว่าสุดยอดอะเพราะว่าตรงเนี้ยเขา support ทุกอย่างเนาะ ถือว่าเราก็ ขอบคุณอะในวันนี้แต่วันนั้นบอกเลยนะอยากได้ผัวใหม่มากเพราะความเชื่อเพื่อนนะทุกคน แต่เนาะอยากฝากนะ ประสบการณ์ความผิดพลาดของตัวเองมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ในวันนี้ว่าบุญวาสนาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเขามีบุญวาสนาดีถ้าเขารักษาไว้ดีเขาก็จะอยู่อย่างสบายตลอดไปแต่คนที่ผลักดันให้พี่หาแฟนใหม่บอกเลยเขาเลิกลากันนะฮะผัวเตะทิ้งเพราะสร้างหนี้ให้ผัวใช้การเล่นพนันที่นี่แหละยายจ๋าตรงนั้นแหละเป็นจุดประเด็นว่าเฮ้ยฉันเนี่ยถ้าผัวเตะทิ้งเนี่ยฉันจะไปทางไหนนะฮะ ฉันจะไปทางไหนแต่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ย่อยไม่ได้รู้สึกว่าอะไรเขาบอกว่า หาใหม่ก็ได้ในตอนนั้นแต่บอกเลยในความรู้สึกลึกๆอยู่ด้วยกันเรารู้นิสัยกันว่าเขาเจ็บมากเพราะการเริ่มต้นใหม่อย่าลืมนะประเภทคนเล่นคนกินคนเที่ยวคนอวดโอ้เงินในกระเป๋าผัวนะฮะเขาให้มาใช้หมดใช้หมดละเลงหมดโชว์หมดแต่เก็บในบัญชีไม่มีนั่นคือข้อหนึ่งพอได้ไปจมปักแล้วเขาน้ำตาตกเราพูดความรู้สึกตอนเขาตกต่ำนะไม่ทิ้งกันเนาะก็อยู่ด้วยกันนะฮะตอนเขาตกต่ำ ในตอนนั้นกับคำพูดที่เขาคุยอดอู้ในกลุ่มในตอนแรกมันทำให้เราดึงตัวเองออกมาจากจุดนั้นและเขาก็พูดเสมอคนนะในสุดท้ายเขาเรียกว่าไม่เห็นโลงไม่หลั่งน้ำตาเขาก็มาพูดว่าโอ้โหจริงผิดแย่ นะฮะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นในต่างแดนเงินเงินทองทองนะฮะถ้าเราไม่รักและรักษาไว้ เนาะถึงแม้จะหาได้มากขนาดไหน มันก็บินละลายหายไปจากการกระทำของตัวเองไม่ว่าให้พี่ให้น้องหมดตัวเล่นนะคะเที่ยวโชว์นะข้าวของที่มัน ตอนนั้นคิดว่าเป็นสิ่งประดับประดาให้ตัวเองดูเลิศเลอนะคะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ช่วยอะไรเราไม่ได้เลยพอถึงเวลาวิกฤตของชีวิตก็ฝาก ส่งถึงน้องๆเมียฝรั่งรุ่นใหม่ให้มีสติกับการใช้ชีวิตเนาะอวดได้นะคะถ้าแรงเรามี หรือเรามีจริงนะคะ เก็บอย่าลืมเก็บเซฟในส่วนหนึ่งเพราะความโชคดีมันไม่มีตลอดปีตลอดไปมีเงินเป็น10 ล้านก็หมดภายใน1ปีถ้าเล่นถ้ากินถ้าเที่ยวนะลืมตัวนี่คือข้อปัจจัยที่เจอพี่นี่ก็โชคดีมากๆที่ดึงตัวเองกลับมาได้แต่ก็ขอบคุณเพื่อนนะคะที่ได้มีบทเรียนได้เห็นสิ่งนั้นว่ามันเป็นยังไงนะแล้วก็ขอบคุณตัวเองเหมือนกันเนาะสมน้ำหน้าตัวเองทั้งขอบคุณตัวเองนะฮะ ที่หลุดพ้นจากตรงนั้นและมายอมรับความเป็นจริงความสุขของเรา1ผัวเข้าใจ2เงิน นะรู้จักใช้รู้จักมีรู้จักป้องกัน ไว้ดูแลตัวเองแค่นี้จริงๆ3ลูกครอบครัวเราก็ดูแล support เท่าที่เราไหวเอาจริงๆนะ พี่ไม่ได้หมดกับครอบครัวจนขนาด เหมือนทุกคนแต่พี่หมดกับตัวเอง นะที่ไปหลงละเริง สนุกไปกับเพื่อนเครดิตเคดีอวดโอ้ลืมตัวไปกับเพื่อนเกือบหลุดนะครอบครัวเกือบพัง เนาะเคสนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะพี่เอามาฝากยายจ๋าให้มาเล่าสู่กันฟังคิดเห็นเป็นยังไงพี่น้องคะสติสติ นะคะถ้าเราอยู่อย่างมีสติไม่ว่าอยู่ในสถานะไหนเราจะปลอดภัยแต่ถ้า เรามีนะโชคดีแล้วหลงระเริงลืมตัวหลุดมีสิทธิ์หมดตัวได้นะคะอันนี้เห็นกันมาเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้มาย้ำคิดย้ำเตือนแล้วก็ย้ำสติของเราเพื่อป้องกันตัวเองเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะพี่น้องคะอยู่ให้พอดีพอเพียงพอใจในแบบที่เรามีแล้วเราก็จะมีความสุขได้ในแบบของตัวเองจ้า ว่าแล้วก็ไปพี่น้องขายายจ๋าบ่เคยหลงละเริงดอกเพราะว่ามีให้หลาย ให้เพลินละเริงไปได้กลัวสิได้มาแต่ละบาทโอ้ยเฮ็ดเอาเมียนเอานะเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆกลัวที่สุดคือกลัวยามแก่เฒ่า ลูกบ่เอาพี่น้องบ่มีผู้ใดน้อสิมาดูแลนะคะอันนี้คือจุดปัจจัยถ้าเรามีคำกลัวแบบนี้เราก็ต้องยึดติดตั้งสติเก็บเซฟส่วนนั้นไว้ดูแลตัวเองจ้าพี่น้องคะ นะ คิดยังไงจ้าบ่ตอบด้วยคอมเมนต์รัวๆ